ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับผมกับเกมที่มีชื่อว่า Face Zombie นะครับ แต่วันนี้เนี่ยเราจะมาต่อกับโหมดสะพานเลยนะ ปืนที่ผมว่าจะซื้อเนี่ย ขอเป็นปืนแบบเก่งๆเลยอะ Barrett M99 อีกกระบอกหนึ่งขอลูกซอง ตอนเราไปใช้เราจะใช้เป็น SRM-1216 นะ ส่วนเรื่องการแต่งสไลด์มันกระสุนไม่จำกัด จะได้ที่ damage ถ้าเป็นกระสุน 12.7 S99D นะ เก็บเสียงขั้นหนึ่ง ลูกซองไม่จำกัดเหมือนกัน ก็ใช้เป็นกระสุนสว่าน เก็บเสียงไม่ใส่ ถ้าพร้อมแล้ว ลุยกันเลย แน่นอน สไนแรงที่สุด ยิงที่ขี้แตกกันหมด ถึงใส่กระสุนที่แรงที่สุดเข้ามาอีก เม็ดเดียวหัวหลุด โหดจริงเกมนี้ โหดวันยันค่ำ ยิงถูกก็แม่ง one shot one kill อะถ้ายิงถูก เน้นเน้นยิงเน้นเน้นโป้ง ตัวละเม็ดจิตจับใส นี่คือปืนที่บอกได้เลย ผ่านแน่นอน ในเรื่อง damage นะ กับระยะ ข้อเสียปืนนี่คืออะไร สั้นๆ กระสุนน้อย คือมันมีเม็ดเดียวอะท่านกระบอกมันต้องมี magazine นะเกมนะเพิ่ม magazine เข้ามา เกมมันจะหนุกขึ้นเยอะ ป้อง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  reload แต่ปืนสำรองผม ไอ้ลูกซองก็บอกนี่แหละสำหรับผมมองนะ reload กระสุนไม่นานมาก ยิงทีละ4เม็ด fire rate ก็เป็นลูกซองอะถ้าเร็วก็แปลกถือเป็นปืนที่ดีอีกอันหนึ่ง อยากได้ปืนดี ถ้าคุณอยากได้ปืนดีๆจริงเนี่ยอ๋อปืนระเบิด คุณเอามานี่แบกได้แน่นอน ไม่ต้องมีความสามารถอะไรเลยไม่ต้องเล็งแม่งเลยซ้ำเฮ้ยเล็งแม่น ชอบพูดผิดทุกวันนี้ลิ้นพัน ยิงลงพื้นก็ได้ถ้าคุณเล่นปืนระเบิดอะ damage แม่ง60โหระเบิด ตายกันหมด ถ้าหมดสมองวุฒแล้วได้ปืนระเบิดได้แบบ ดีใจน้ำตาไหลไปนั่งคุยกับตัวเองในห้องน้ำอะ เก่งขนาดนั้นอะ ผมเดานะเราน่าจะถึง ก็ปืนผมมันไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา โป้ง โป้งโป้ง อ๋อมีอีกข้อเสียหนึ่งใส่กระสุนแรงสุด แรงเม็ดแรก ตอนกระจายจะเป็นกระจายแบบ4เม็ดทะลุ4ตัว แม่งแรงเม็ดแรกเม็ดเดียว ที่เหลือไม่ตายด้วยซ้ำตอนโดนยิงทะลุอะ เม็ด3เม็ด4ไม่ตายแน่ๆ ยังไงซะการฝึกถีบถือเป็นเรื่องที่ดี ที่สำคัญกว่าปืนเยอะ ถีบไม่โดนก็แค่ มองเท่งมองเท่ง ก็ตายแค่นั้นแหละ ไม่ต้องห่วงจากการที่ผมลงคลิปนี้ถึง จากการที่ผมลงเกมนี้ถึง2รอบทำให้รู้ว่า เกมแม่งไม่ติดเหลือง โอ้แม่เจ้า ดีใจมากเลย อ๋อ ถึงไม่ดีใจผมก็ทำอยู่นั่นแหละ ทำแบบเปลี่ยนเป็นสีขาวอะไรเงี้ยแบบน้ำแตกกระจาย ว่าเนี่ยเข้าข่ายเหลืองละ เรท15บวก จากคำพูดผมเพียวๆนี่แหละไม่ต้องมีภาพประกอบอะไรทั้งสิ้น นอกเรื่องละ เพราะว่านอกเรื่องละ โอ้ยเสียง ผ่านชัวร์ๆเก็บตังค์ซื้อเนี่ยกระบอกเดียวผ่านเลย แต่ผมมีปืนในดวงใจอยู่นะ เป็นรุ่นที่มาพร้อมเก็บเสียง แบบ auto damage มันไม่แรง กระสุนมันไม่เยอะ แต่ผมชอบ เรื่อง stat ไม่เกี่ยว ใช้รูปร่างปืนอย่างเดียว <sighs> SF ตกจัด ปรับไป 90 ตกไป 24 ซอมบี้มา โอ้โห หลักสิบ เหมือนไม่ตกแฮะ เหมือน 20 20 ไง 20 งั้นอะ ไม่ตกและไม่เพิ่ม สถานการณ์ลำบาก ลำบากมาก ลำบาก สถานการณ์ลำบาก มากันเยอะ ถ้าไม่วิ่งอะสู้ได้ ยิงทีทะลุไปยันด้านหลัง แต่ตัวหลังมันไม่ตายนะ พูดได้ ตัวด้านหลังไม่ตาย สรุปเล่นเกมนี้ไม่มีอะไรจะพาก เกมมันแค่เดินยิงอะ แค่นั้นอะ What the dog เสียงแตกเลยกู วิ่งมาเมื่อกี้ โอ้โห อย่างกับวันสิ้นโลก เอ๊ะ มันก็วันสิ้นโลกเลยนี่หว่า แล้วพูดอะไรของตูอยู่วะเนี่ย ช่างมัน ปล่อยให้คำพูดในอดีต อยู่กับอดีตไป และความทรงจำ ส่วนผม ณ ปัจจุบัน ทำคลิปและตัดต่อไป เป็นคำพูดที่น่าเศร้ามาก เพราะผมทำงานคนเดียวอะ นานๆทีมีคอลแลบกับช่องอื่น อ่ะ ถึงละ แต่แป๊บหนึ่ง ถือปืนอะไรดีวะ Barrett กับ SR อะไรสักอย่าง เออ Barrett แล้วกัน อ๋อ ไม่ต้องห่วง ไม่มีแคปอะไร แค่ปกคลิป ผ่านเป็นที่เรียบร้อย What? โอ้ย ล้วนหมด โอเค ก็ถึงแล้วนะ โดยถ้าผมจบอันนี้แล้วเนี่ย เหลือเป็นรีวิวปืนละ ก็รีวิวแค่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ้อ แปดกระบอก แปดคลิป โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ผมกับช่อง Sea of Curse กันด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครเนี่ย ที่อยากให้ผมรีวิวปืนอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาใต้คลิปกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน